พี่ดำวันนี้มาหาเจ้ทำไม
นะเก็บไปหากินก๋วยเตี๋ยวมันเก้
อ๋ออยากให้เจ้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกเนี่ย
มันแซ่บ
เออมันแซ่บโอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังมันแซ่บ <laughs> เออไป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 เดี๋ยวเจ้พาไปมาตามมาเร็วๆ มาเร็วๆค่ะ นี่ ไปรถอันนี้เลย ไปรถแว้นไปด้วย เออโอ๊ย ซาเล้งซาเล้งเงินล้านซาเล้งเงินล้าน อุ้ยกระเป๋าก็ปิดยากแท้ เออ เอาขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ
ไม่เจ๊คนเดียว
ฮะ
ขายเยอะวะ
ลูกค้าเยอะไหม
เยอะ
อ๋อ ก็ไม่เท่าไรหรอกวันนี้ ทำไมเขินเหรอ
วายไม่เจ๊
เขิน
เธอนี่หวานเนี่ย
เออไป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 
มึงเจ๊ เนี่ย โอ้
อ๊บอ๊บ วู้ พี่ดำนี่หล่อไหมเนี่ย
ฮะ
พี่ดำหล่อไหม หล่อใช่ไหมปฏิโทว่าเจ้าของหล่อไม่เคยสู เออหล่อกว่าแต่ก่อนเนาะใช่ไหม
ดำปี้
เออดำปิ๊ปี้ ไปเลยซาเล้ง เออ เมื่อวานนี้กินเป็นไงอร่อยคักนะ
อร่อย
อร่อยถึงกับต้องมาบอกให้เจ๊พาไปใหม่เลยเหรอ โอ้ยวันนี้จะซดให้เกลี้ยงอีกไหมเนี่ยฮะ
พี่น้อยบอกว่า
ฮะ
พี่น้อยว่า เดี๋ยวจะเจ๊จะเรียก
ฮะ
ไป
ฮะ
ถ้าเจ๊จะเรียกดำมึงไปเที่ยวเลย
อ๋อ
พี่น้อยบอก
พี่น้อยบอกว่าถ้าเจ๊จะพาไปไหนให้มึงไปเลยนะ
ถ้าเจ๊จะเรียกมึงไปเลย
เออให้พี่ดำไปเลยใช่ไหมเออ
พี่น้อย
เออ เจ๊ก็ไม่รู้เจ๊จะพาไปไหนเนี่ย ตอนนี้เจ๊ขายของอยู่นะ เดี๋ยวเจ๊พาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เจ๊จะไปไหน
ฮะ
ยังไม่รู้จักผม
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป
นี่กล้องไปก่อน
ไป
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว โอ้ ไปพี่ดำไป ถึงก็ร้องขออ่ะ ร้องขอว่า เจ๊ เจ๊พามากินก๋วยเตี๋ยวอีกเด้ง ไปนั่งรอที่ร้านนะ ไปนั่งรอที่ร้าน อยากกินก๋วยเตี๋ยว เออ มา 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 เอา ไปเร็ว ที่เก่าเวลาเดิม สวัสดีค่ะ โอเค
ไปหลายทาง ไปหลายทาง ไปหลาย
อันนั้นแก้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพี่ดำมา มา เร็ว หิวก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ไหนหวยเนี่ย
เออ มา มานั่งที่เก่าเนี่ย มา มา มานั่งที่เก่าตรงเดิมเนี่ย มา เออ อยากกินก๋วยเตี๋ยววันที่ 2 มานั่งก่อน อ้าว สั่งเส้นเดิม เส้นเดิมนะ วันนี้ เส้นอะไรเนี่ย พี่ดำสั่งเส้นอะไร เส้นหมี่เหมือนเดิมใช่ไหม เนี่ย โอ้ วันนี้เจ๊เสิร์ฟให้ วันนี้เจ๊เสิร์ฟให้ โอ้ยเนาะ อ่ะ จังว่าอร่อยคักว่าซั่น เอาตะเกียบ อยู่ไหน อ่ะ เออ อุ้ย หล่น กลับมากินอีกว่าซั่น เออ ชอบหลาย
ไม่มี
มานั่งรออ่ะ มานั่งรอบอก มานั่งรอเจ๊ บอกว่า เจ๊พาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกหน่อยว่ะ ชอบ อร่อยไหมพี่ดำ
อร่อย
อร่อยมากเลย โอเค โอเค